และนี่ก็คือนวัตกรรมที่ย่อส่วนโรงงานสกรีนให้เหลืออุปกรณ์เพียงแค่ สี่ ชิ้นเท่านั้น สร้างธุรกิจและสร้างกำไรจากการสกรีนเสื้อได้ง่ายๆ ซื้อเสื้อมา เจ็ดสิบ บาท สกรีนขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือแพงกว่านั้น คุณก็สามารถทำได้ สร้างกำไรให้ธุรกิจคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการลงทุนเพื่อที่จะเปิดร้านสกรีนเสื้อ โรงงานสกรีนเสื้อได้ด้วยอุปกรณ์ของ inkman microink Craft Express ตัวนี้ครับผม อุปกรณ์ทำเงิน สี่ ตัวที่ว่าก็คือ หนึ่ง เครื่องปรินเตอร์ DFT Craft Express ตัวนี้นะครับ สอง ก็คือเครื่องอบกาว Craft Express สาม เครื่องรีดร้อน Craft Express และ สี่ โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของคุณเพียงอีก หนึ่ง ตัวเท่านั้น สี่ อุปกรณ์นี้เปิดร้านได้เลย ซึ่งวิธีการทำงานของลูกค้าเพียงแค่ออกแบบลวดลายที่ตัวเองจะต้องการสกรีนลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพโลโก้ หรือข้อความก็ได้ โดยการปริ้นด้วยน้ำหมึก DFT Textile ที่เราจำหน่ายนะครับ เอาภาพที่ปริ้นเนี่ยไปบนฟิล์ม เอาไปอบกาวเป็นเวลา สิบห้า วินาที และเอาไปรีดร้อนบนเสื้อโดยเครื่องรีดร้อนของ Craft Express เท่านี้คุณก็มีเสื้อยืดที่จะพร้อมจำหน่ายได้เลย จุดเด่นหนึ่งของเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้ของ DFT Craft Express ของเรานะครับ ก็คือการออกแบบตัวเครื่องที่สวยงาม แข็งแรงทนทาน กล้าบอกได้เลยว่านี่คือบอดี้ที่ทำจากโลหะทั้งตัว แข็งแกร่งกว่าทุกรุ่น ทุกยี่ห้อในตลาด หัวพิมพ์เครื่องปรินเตอร์ตัวนี้เป็นหัวพิมพ์ Epson หนึ่งสามเก้าศูนย์ ที่ทั้งถึกทน แข็งแรงมากๆ ความละเอียดสูงถึง สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ละเอียดมากๆ เมื่อเทียบกับหัวพิมพ์รุ่นอื่นๆของ Epson ที่ขายในท้องตลาด มีระบบกวนหมึกขาวอัตโนมัติ เครื่องปรินเตอร์ตัวนี้มาพร้อมกับถาดโหลดฟิล์มทั้งแบบม้วนและแบบแผ่น เอ สาม เอ สี่ ทำให้การทำงานยืดหยุ่นมากๆ ถาดรองฟิล์มเนี้ยก็ยังมีระบบทำความร้อนด้วยฮีเตอร์ด้วย ทำให้ภาพแห้งไว มีระบบดูดฟิล์มทำให้ฟิล์มเรียบระหว่างงานพิมพ์ และนี่คือแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากๆที่จะทำให้เซตเซตนี้เป็นเครื่องปรินเตอร์ DFT ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด และที่สำคัญต้นทุนในการพิมพ์ของงานสกรีนนั้นอยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง เอ สาม เท่านั้น inkman และ microink นะครับเรามีบริการจัดส่งและอบรมติดตั้งสอนการใช้งานเครื่องพิมพ์ Craft Express และอุปกรณ์ของเราทุกตัวนะครับทำให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าทำไม่เป็นช่างเราจับมือทำนะครับถ้าเกิดสงสัยว่ามันทำงานยังไงขอเชิญที่โชว์รูม inkman microink ทุกสาขาเลยนะครับพนักงานของเรายินดีที่จะช่วย demo แล้วก็ช่วยสอนการใช้งานก่อนคุณจะตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ของ inkman microink Craft Express ตัวนี้นะครับและอย่างไรเจอกันที่โชว์รูมเราครับสวัสดีครับ